สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กับผมไนท์นะครับกับ 555 Studio นะครับผมก็ขอสวัสดีปีใหม่คนดูทุกท่านด้วยนะครับผม 2564 กับปี 2021 นะครับผมขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ดีๆสำหรับทุกคนนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในปีนี้นะคือปีที่แล้วก็เหี้ยมากแล้วนะครับก็ขอให้ปีนี้มีแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะครับผมก็วันที่ลงคลิปนี้นะครับก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับผมวันที่ 9 มกรานะครับเป็นวันเสาร์แล้วก็เป็นก้าวแรกของปี แล้วก็เป็นวันเกิดของผมด้วยนะครับผม 9 มกรานะครับปีนี้ผมอายุ 15 แล้วนะครับ ก็ไหนๆก็เป็นวันเกิดของผมแล้วใช่ไหมผมก็เลยอยากจะมาทำคอนเทนต์ที่เป็นของตัวเองหน่อยละกันนะครับผมแว้นหาพ่อมึงเหรอไอสัตว์ ก็วันนี้นะผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตามที่มีหลายคนเรียกร้องมานะผมนี่ ก็คือจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าทำฟรีเเลนซ์เป็นยังไงบ้างนะผมเข้ามาทำงานได้ยังไง มีรายได้เท่าไหร่ บริหารเวลาดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมก่อนที่จะเข้าเรื่องนะผมขอเกริ่นก่อนนิดนึงนะผมวันนี้เป็นวันเกิดผมใช่ไหมวันที่ 9 มกรานะครับผมแล้วก็อีก 7 วันถัดไปก็จะเป็นวันเกิดของไอปอนะครับผม 16 มกรานะครับผมเป็นวันเสาร์หน้านะครับแล้วก็ก่อนที่ผมจะมาพูดอะไรในคลิปนี้ก็ขอพูดไว้ก่อนเลยว่า คือที่ผมอัดเนี่ยคือผมอัดหลายรอบมากเลยนะเว้ยผมพูดติดขัดโคตรๆอ่ะอยากให้คลิปมันไหลแบบดีที่สุดนะก็นั่นแหละครับมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยนะผมขอพูดไว้คร่าวๆก่อนว่ารายได้จากการทำฟรีเเลนซ์ของผมเป็นยังไงบ้าง แล้วก็สูงสุดที่เคยทำได้ต่อเดือนนี่เท่าไหร่นะครับผมก็คือไม่ได้มีเจตนาจะมาโอ้อวดอะไรนะครับคืออยากจะมาแชร์จริงๆนะครับผมก็มันเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจเหมือนกันนะหาเงินด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็ยังอายุ 14 นะครับถึงตอนนี้ที่อัดไปแล้วก็จะ 15 แล้วก็เถอะนะก็แต่มันเป็นแบบหลายๆผู้ใหญ่หลายๆคนก็ภูมิใจในตัวเรานะว่าแบบเฮ้ยมึงม.3 แต่มึงหาเงินได้แบบเก่งอ่ะคือมึงเก่งอ่ะว่างั้นเถอะอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับผมพูดก่อนว่าฟรีเเลนซ์ที่ผมทำมันเป็นฟรีเเลนซ์เกี่ยวกับอะไรนะผมคือผมก็อาจจะพูดหลายๆรอบแล้วนะว่าผมทำฟรีเเลนซ์นะครับแต่อาจจะไม่ได้บอกชัดเจนนะว่ามันคืออะไรนะครับผมก็ฟรีเเลนซ์ที่ผมทำนะครับเป็นฟรีเเลนซ์เกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอนะครับผมจะให้อธิบายวิธีการรับงานรับยังไงคือเวลาผมจะเอางานเนี่ยผมเอางานจากกลุ่มนี้ครับ เป็นกลุ่มฟรีเเลนซ์นะครับก็คือไปขอรับงานมาแล้วก็มาทำแล้วก็ส่งให้เขาวางกันไปนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าเป็นรายละเอียดอีกทีนึงนะครับก็คือพูดอย่างนี้ก่อนขอพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับคือผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับคือพูดติดขัดมากๆเลยนะครับพูดวกวนไปวกวนมานะครับก็ขออภัยนะครับถ้าทำให้แบบหลายคนหงุดหงิดนะครับผมก็หงุดหงิดตัวเองเหมือนกันนะก็หวังว่ามันจะพัฒนาขึ้นบอกตัวเอง ว่าเราต้องลืมเรื่องราวที่ผ่านโอเคมาต่อ เรื่องรายได้นะผมพูดหลายรอบแล้วมาพูดสักที รายได้ที่ผมทำได้ประมาณเดือนธันวาแล้วกันล่าสุดก็ประมาณ 5,000 บาทนะครับผมทั้งเดือนนะครับด้วยความที่เรียนอยู่ด้วยนะครับก็ทั้งเรียนทั้งตัดต่อวิดีโอทั้งทำหลายๆอย่างก็ได้ประมาณ 5,000 นะครับผม เชี่ยถ้ามีคนเปิดประตูเข้ามาตอนนี้กูตายเนี่ยกูไม่ได้ล็อกห้องแล้วเนี่ย นั่นแหละครับประมาณ 5,000 บาทนะครับก็ถามว่ามันเยอะไหมมันก็เยอะนะครับในมุมมองของเด็กก็คือมันเยอะแล้วอะคือมึงหาเงินได้ต่อเดือนได้ 5,000อะมึงไม่ต้องขอพ่อแม่มึงเฟี้ยวแล้วนะแต่ถ้าเป็นมุมมองของผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่วัยทำงานเลยนะถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ แบบ 30,000 แล้วอะถ้าเป็นเรื่องตัดต่อวิดีโอนะครับแต่คือผมก็ยังเด็กอยู่นะครับแล้วก็รับ rate มาถูกด้วยนะครับผมคนผู้ใหญ่มากๆเขารับ1,000 2,000กันแต่ผมรับประมาณหลักร้อยถึง1,100นะครับก็คือไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับทำให้ได้ 5,000 ต่อเดือนนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าเดือนมกราปีนี้จะมีเงินเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับเพราะว่าปิดโรงเรียนนะผมติดโควิดนะครับคือจริงๆมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับโควิดนะฮะก็ได้ปิดโรงเรียนแต่ข้อเสียก็คือมึงไม่ได้เรียนนะครับก็สงสารพี่ม.6 กับพี่ม.3 นะก็คือกูเองนะครับตอนนี้ผมม.3 นะครับผมแล้วผมไม่รู้จะได้จบไหมนะครับจะได้ไปม.4 ไหมเนี่ยหยุดอย่างเนี้ย โควิดมึงจะกลับมาทำไมวะ นะครับ อย่างน้อยก็เราก็ได้ทำงานแล้วกันนะในมุมมองของผมนะครับก็คือได้ทำงานหาตังค์แล้วกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังเก็บตังค์ซื้อบางสิ่งบางอย่างที่เป็นหลักหมื่นอยู่นะครับก็น่าจะเป็นกำลังใจให้ผมทำงานแบบต่อไปได้เรื่อยๆได้นะครับก็คือมีแนวโน้มว่ารายได้มันจะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอ้ยเหนื่อยนะเนี่ยพูดขนาดนี้เหนื่อยนะเนี่ยโอเคครับผมต่อมาจะเป็นการเล่าเรื่องแล้วว่ามาทำงานตรงนี้ได้ยังไงนะครับย้อนไปครับย้อนไปในเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วตอนนั้นผมก็มีคอมเครื่องหนึ่งนะครับใช้เป็นคอมกากๆเลยนะครับชื่อรุ่น CPU ก็ในวง IT ก็จะรู้กันนะว่าเป็นยังไงนะครับIntel Pentium G3 G3 สักอย่างนะครับ Pentium G3 นะครับตอนนั้นก็ใช้ตัดต่อให้ช่องไอปอนช่อง5 Radio แล้วก็ช่องผมหลายๆอย่างนะก็ใช้ตัดต่อได้อยู่นะครับก็แต่ตอนนั้นยังไม่ได้รู้จักคำว่าฟรีแลนซ์ตัดต่อวิดีโอนะครับก็วันนั้นก็ไปโรงเรียนครับแล้วก็ตอนนั้นมีงานเหมือนเป็นงานแบบขายของของแต่ละห้องนะแล้วก็ตอนเลิกงานปุ๊บผมก็ไปเจอพี่คนหนึ่งที่เขามางานโรงเรียนนะเขาชื่อพี่นุ้ยนะครับผมทำช่อง cast เกมอยู่หลักแสนแสน sub แล้วก็คือ02 Striker นะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับเป็นพี่นุ้ยนะครับผมรู้จักกับพี่คนนี้ตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะครับผมแต่ก็เพิ่งมาแบบคุยอะไรไว้ประมาณปลายปี 2019 นะครับแล้วก็พี่เขาก็มาโรงเรียนนะครับก็คือปกติผมกับพี่เขาก็จะคุยอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยกันอยู่แล้วนะครับแต่คราวนี้พี่เขามาด้วยแบบคุยเหมือนปกติแหละแต่วันนั้นนะครับเราก็คุยกันไปเรื่อยครับแล้วก็คุยถึงประโยงถึงเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องตัดต่อนะครับคือเขาเห็นว่าผมมีแบบผลงานในการตัดต่อนะครับมีทักษะที่จะรับงานมาทำได้นะครับแต่คือผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันคืออะไรรับงานมาทำรับยังไงรับจากไหนส่งยังไงเอาเงินจากอะไรเงินเยอะไหมไม่รู้อะไรเลยนะครับก็พี่เขาได้แนะนำกลุ่มนี้มาครับ เป็นกลุ่มนักตัดต่อนะครับเป็นกลุ่มฟรีแลนซ์ด้วยนะครับเขาแนะนำให้ผมลองเข้าไปศึกษาดูนะครับเพราะว่าเขาอยากให้ผมลองหาเงินด้วยตัวเองดูแล้วก็อยากให้ศึกษาดูแต่เขาไม่ได้แบบเขาก็แนะนำไปเฉยแหละผมก็ลองเข้าไปดูคลิปแรกที่ผมรับมาทำนะเป็นคลิปของช่องดังช่องหนึ่งนะครับก็ประมาณเกิน 500,000 sub ด้วยแหละนะครับแต่คือไม่รู้จะพูดดีไหมอะคือเขาเทผมอะ <laughs> เขาเทผมไปเลยปกติเขาไม่ทำกันนะแต่คือที่ผมทำมาเนี่ยก็บอกเลยว่าโดนเทมาหลายช่องแล้วนะแบบบอกว่าจะจ้างเรื่อยๆใช่ป่ะแต่ก็คือโดนเทมาหลายช่องแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันนะคือก็ไปทำนะเป็นคลิป VLOG รีวิวกินอะไรสักอย่างนะจำได้นะครับตอนนั้นคือดีใจมากเลยเว้ยได้700 บาทนะครับตอนนั้นได้700 บาทในคลิปวันนั้น ผมภูมิใจสุดๆเลย เป็นคลิปแรกที่หาเงินได้นะครับ คือตอนนั้นมันจะพูดยังไงดีใจจริงๆนะเว้ย แต่คือก็ตัดให้พี่เขาคนนั้นได้แค่คลิปเดียว แล้วก็เลิกทำให้เขา เพราะว่าเขาไม่อะไรเลย เขาไม่ตอบแชทผมอะไรเลยนะครับ คือนั่นแหละนะครับ ก็ทำได้คลิปเดียวแล้วก็เว้นมาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ ไปถึงประมาณช่วงประมาณวันที่ 10 กุมภาพันธ์ผมจำได้ ผมตัดสินใจที่จะโพสต์หางานแบบโพสต์เป็นโพสต์เลยนะ ผมขึ้นในนี้ให้นะครับเป็นโพสต์นี้เลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันโดนแอดมินของกลุ่มลบไปแล้วนะครับ เพราะว่า rate มันต่ำเกินไปนะครับ ก็คือถ้าเป็นมุมมองของผู้ใหญ่นะ ผมขออธิบายไว้ก่อนว่าที่ผมรับ rate ต่ำขนาดนั้นเพราะผมยังเด็กอยู่นะประสบการณ์ก็ยังน้อยนะครับ อยากรับมาในแบบที่เรามีอะไรพอกินพอใช้แล้วก็เข้าคุ้มกับประสบการณ์ที่เราได้นะ งานก่อนหน้านี้ที่ผมเล่าไปนะครับคือผมไปขอแบบคอมเมนต์ใต้โพสต์เขาที่พอโพสต์หางานนะครับ แต่คือโพสต์ถัดมานี่ก็คือผมไปโพสต์เองแล้วนะครับ โพสต์เองว่ารับตัดต่อนะครับ แล้วก็ด้วยความที่คงจะแบบเห็นเป็นเด็กม.2 นะครับตอนเพิ่งม.2 นะครับใน2020 นะครับม.2 อยู่นะครับ ก็ด้วยความที่เขาเห็นว่าเป็นเด็กกันนะครับ ก็เลยมีคน inbox มาเยอะมากเลยนะครับล้นหลามสุดๆเลยนะครับติดที่ว่าช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงสอบปลายภาคของม.2 ด้วย นะครับ ก็เลยวุ่นวายนิดนึงนะครับ พ่อก็ ด่าเหมือนกันนะมึงจะสอบแล้วมึงจะมารับงานมาเยอะแยะทำไมนะครับ แต่ก็ดูผมรู้แหละเลยว่าพ่อผมก็ภูมิใจที่หางานมาได้นะ หลังจากที่ผมสอบเสร็จนะผมก็เริ่มที่มาทำงานตรงนี้แล้วนะครับ ก็คือเริ่มที่จะมาตัดต่อแล้วทุกคน แต่ก็ตัดตัดตัดแล้วก็ตัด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 ผมก็เลยขอลองเสนอพ่อดูว่าผมขอคอม เจ้านี้ได้ไหมนะครับ ประมาณ 20,000นะครับ นั่นแหละ รวมไอ้นี่กับจอนะครับ ตอนนั้นมีจอตัวนี้อยู่แล้วนะครับแต่นี้เคยพูดไปว่าจอตัวนี้ 300 จอตัวนี้ 3,000 นะครับ ตอนนั้นมีจอตัวนี้กับคอมเพนเทียมข้างล่างนะครับ ขอพ่อดูว่าขอยืมตังก่อนได้ไหม20,000เดี๋ยวผมจะทำงานหามาคืนให้นะครับ พ่อก็บอกว่าโอเค แต่ขอสอบเสร็จก่อนเดี๋ยวจะพาไปซื้อนะครับ ก็ขอช่วงสอบแหละ พอสอบเสร็จปุ๊บเราก็เคลียร์งานบางส่วนที่มันทำในเพนเทียมได้นะครับ ก็คลิปเป็นคลิปที่แบบไม่ได้คุณภาพสูงอะไรมากนะครับ ก็ 1080p 30 fps อะไรเงี้ยไม่ได้ 60 fps หรือว่า 4K อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่คือถ้าเป็นงาน 4K หรือ 1080p 60 fps เนี่ย คือ Pentium มันจะตัดไม่ไหวแล้ว คอมเครื่องนั้นมันจะตัดไม่ไหวแล้ว ก็ต้องการคอมเครื่องนี้เพื่อมาตัดนะครับผม ไปขอพ่อนะ พ่อก็พาไปเซียนะครับ ไปจัดเจ้าตัวนี้มานะครับผม ก็รับงานมาเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ที่ทำอยู่ประจำและคิดว่าจะไม่มีทางหนีไปไหน แล้วก็เขาคงจะไม่เลิกจ้างเราแน่นอนก็คือทำให้พี่นุ้ยนะครับผม หรือ 072 Striker นะครับบนช่อง Cat Game ที่เขาแนะนำผมนั่นแหละพี่เขาอ่ะคือจริงๆพี่เขามีบุญคุณกับผมมากเลยด้วยไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีนะครับ คือแล้วก็พี่เขาทำช่อง VLOG ด้วยนะครับ คือมีแผนว่าจะ collab กับพี่เขาด้วยนะครับ เมื่อปี 2019 นะครับ คือเขามาคุยว่าจะขอ collab นะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ collab เลยนะครับ ช่อง VLOG ของพี่เขาก็คือช่องนี้ครับ นั่นแหละครับ ไปติดตามมาด้วยนะครับ ช่องทั้งช่อง Cat Game กับช่อง VLOG เลยนะครับ ขอบคุณครับ ก็เขาก็มีบุญคุณกับผมคนหนึ่งเลยครับนับว่าเป็นพ่อคนที่2เลยว่างั้นก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังตัดให้พี่เขาอยู่นะครับ ช่อง 072 Striker นะก็ ตัดมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนั้นก็ทำช่อง 55 Studio อยู่ด้วยนะครับผม ทำเรื่อยแล้วก็ทำช่องตัวเองด้วยทำหลายๆอย่างนะครับ ก็ตัดให้พี่นุ้ยนะครับ ตัดให้ลุงเบสมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงเดือนนะครับประมาณเดือนธันวาดีกว่านะครับ เพราะว่าตั้งใจที่จะเก็บตังค์ซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งที่มันหลักหมื่นนะครับ และคิดว่ารายได้ปัจจุบันนี่แม่งน่าจะไม่พอแน่ๆนะครับ เพราะว่าได้เงินสัปดาห์ละ 500 1,000เนี่ยมันน่าจะเก็บได้อีกนานเลยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าอัพขนาดของงานดีกว่านะครับเพื่อจะได้เก็บตังค์ได้เร็วขึ้นว่างั้นเถอะ แล้วก็คิดว่าเวลาของผมปัจจุบันนี่ก็น่าจะจัดการได้ดีแล้วนะครับในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าคลิปนี้ลงได้แสดงว่ากูจัดการเวลาดีแล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้ได้ลงนะก็คงมาแชร์เท่านี้แหละครับผมก็คือไม่รู้จะพูดอะไรต่ออีกแล้วนะมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมพร้อมที่จะช่วยตอบคำถามนะครับเกี่ยวกับใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยนะครับก็สำหรับวันเกิดของผมนะผมขออวยพรทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมี สิ่งดีๆเข้ามาในปีนี้นะครับผมขอให้เป็นปีใหม่ที่ดีนะครับ มีความสุขกันทั่วหน้าแล้วกันนะครับผมแล้วขอให้ตัวเองมีความสุขด้วยในวันเกิดของผมนะครับแล้วก็อาทิตย์หน้าอีกวัน7วันนะครับเป็นวันเกิดปอนนะครับก็ขอให้ปอนมีความสุขด้วยแล้วกันนะครับไม่รู้จะมีอีเวนต์อะไรของมันไหมนะครับก็เดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันนะครับผมก็ขอกราบอภัยอีกรอบนะครับจริงๆที่พูดวกวนวกไปวกมาพูดติดขัดหลายๆอย่างนะครับขออภัยจริงๆนะครับคืออยากจะพยายามจะแก้เหมือนกันนะเว้ยหงุดหงิดตัวเองเหมือนกันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วก็ ชอบสิ่งที่ผมแชร์ออกไปนะครับขอสวัสดีปีใหม่อีกรอบนึงนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณที่ดูเข้ามาดูกันนะครับผม บ๊ายบาย อุ้ยแม่ลวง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 